คนที่มีความสำคัญในค่ำคืนวันนี้นะคะ อยากจะพบกับพระเอกและนางเอกในวันนี้หรือยังเอ่ย คนที่มีความสุขแล้วก็ มีความสำคัญมากที่สุดในวันนี้นะคะ เอาในช่วงนี้นะคะ ขอเสียงปรบมือดังต้อนรับคู่บ่าวสาวขึ้นสู่เวทีด้วยค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับคู่บ่าวสาวด้วยนะคะ
เจ้าบ่าวหล่อไหมจ๊ะ หล่อไหมขอเสียงปรบมือหน่อยจ้า
คุณโจ้นะครับ เจ้าสาวของเรานะครับ คุณจอยสวยไหมครับ
สวยมากๆเลย
มาก
เราอยากรู้ว่าคู่บ่าวสาวเนี่ยหล่อสวยเหมือนใคร เรามาปรบมือต้อนรับคุณพ่อคุณแม่ของทั้งสองฝ่ายด้วยค่ะ
เชิญครับ
คุณพ่อคุณแม่จ๋าเชิญเลยจ้ะขึ้นลิฟต์มาเลยค่ะ ขึ้นลิฟต์มาเลยนะคะ โอเค ลูกใครยืนข้างคนนั้นเลยนะคะ เชิญเลยค่ะ อ้าวเดี๋ยวให้ช่างภาพเก็บภาพครอบครัวอ่ะคนนอกลงมาจากเวทีเลยดีกว่านะ ไม่มีที่ยืนแล้วนะ โอเค ถ่ายภาพครอบครัวหน่อยแล้วกันนะคะ ไหนๆคุณพ่อคุณแม่ก็ขึ้นมาแล้ว ให้คุณพ่อคุณแม่ขอบคุณแขกหน่อยวันนี้โอ้โหต้องบอกว่าอากาศขนาดนี้คนยังมาแน่นเลยที่เดี๋ยวต้องต่อโต๊ะไปตรงนู้นเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่
ฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะครับ
โอเค คุณพ่อคุณแม่คะ ขอบคุณแขกหน่อยจ้ะ
ขอบคุณมากๆครับสำหรับผู้มีเกียรติ อ่างานแต่งงานที่ดีใจแล้วนะ แขกดีใจมากกว่านี้อีกโอ้โหปลื้มใจนะขอบคุณมากครับ
คุณพ่อคะนี่คือคุณพ่อของเจ้าสาวเมื่อกี้ไปยืนโบกรถให้หนู ขอบคุณมากเลยนะคะ
ทำทุกอย่างนะทำทุกอย่างเพื่อ
ไม่รู้ว่าเป็นคุณพ่อเลยสุดยอดเลย
ลูกสาว และลูกเขย ทำทุกอย่าง
สุดยอดมากเลย คุณพ่อไปไปไปโบกรถให้หนูนะคะ ไม่รู้จริงๆก็เป็นคุณพ่อนะคะอ่ะคุณแม่ค่ะสักหน่อยไหมคะ คุณแม่ยิ้มหวานขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจคุณแม่หน่อยแล้ว
ขอบคุณพี่บอล
กำลังใจมาแล้วอ่ะคุณพ่อคุณแม่หอมกันเลยนะคะอ๋อไม่ใช่ผิดคู่ ผิดคู่ผิดคู่สับสนนะคะอ่ะเดี๋ยวทางฝั่งนี้บ้างแล้วกันนะคะ พูดน้อยๆแต่ว่ารักหมดใจนะจ๊ะ คุณพ่ออย่ายอมนะ
ขอขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมงานมงคลในวันนี้ ขอให้ทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ รุ่งเรืองร่ำรวย รวยรวยรวย
หมดแก้วพ่อหมดแก้ว
คุณพ่อต้องแอบดื่มด้วยนะครับ
ขอบคุณ ท่านที่มีเกียรติทุกท่านนะคะ ที่มาวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
อ่าถ่ายภาพครอบครัวสักนิดเดี๋ยวให้คุณพ่อคุณแม่ไปต้อนรับแขกแต่คู่บ่าวสาวอย่าเพิ่งลงนะเดี๋ยวเก็บภาพกันนิดนึงโอเค อ่าเดี๋ยวเสร็จหรือยังเออเดี๋ยวสักครู่นะคะสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่างภาพเก็บภาพคุณแม่ค่ะสักครู่นะคะแป๊บนึงค่ะยิ้มหน่อยค่ะยิ้มหน่อยจ้ายิ้มหน่อยจ้ายิ้มหน่อยจ้า โอเคคู่บ่าวสาวอย่าเพิ่งลงจ้ะคู่บ่าวสาวอย่าเพิ่งลงนะคะแป๊บนึงโอเค เดี๋ยวให้คู่บ่าวสาวขอบคุณแขกสักนิดนึงนะคะแต่ก่อนจะขอบคุณเราให้เขาเก็บภาพนิดนึงนะคะเนาะ มีใครอยากถามอะไรคู่บ่าวสาวไหม สักนิดไหม เจ้าบ่าวหล่อมากเดี๋ยวเรามาถามแค่คำถามเดียวเลยดีกว่าว่า คู่บ่าวสาวประทับใจซึ่งกันและกันยังไงถึงตัดสินใจเป็นคู่ชีวิตกันดีไหม เขาพูด เขาไม่มีคำพูดนะเราเอาการกระทำเลยใครอยากเห็นคู่บ่าวสาวแสดงความรักต่อกันด้วยการกระทำปรบมือหน่อยจ้า เดี๋ยวเราออกนอกเฟรมก่อนนะ มีให้เลือกกอไก่ หอมหน้าผาก ขอไข่หอมแก้ม คอควายหอมปาก งองูถูกทุกข้อ ข้อไหนคะเราให้สักขีพยานตัดสิน ถูกทุกข้อ มีใครยังไม่ได้ให้ซองไหม มีไหม ถ้าเกิดทำไม่ครบ ไม่ให้ซองเนาะโอเคไหมสามข้อเอาข้อแรกค่ะกอไก่หอมหน้าผากผัดกันแล้วก็ได้นับก่อนนับก่อนนับก่อนให้จังหวะหน่อยจ้ะ หนึ่ง สอง อาจจะบอกหอมหน้าผากเจ้าสาวก็ได้หอมตรงไหนก็ได้วันนี้ห้ามต่ำกว่าคอนะคะเท่านั้นเองยังไม่ได้นับเดี๋ยวก่อน หนึ่ง สองอ้าวสามจุ๊บจุ๊บ อ้าวแก้มซะอย่างนั้น
ไม่ทันปะครับเมื่อกี้
ไม่เป็นไรนั้นเจ้าสาวต้องหอมตรงอื่นแทนให้ครบสามที่ เจ้าบ่าวหุ่นอย่างกับนายแบบเลยคงต้องย่อให้เจ้าสาวแล้วเนาะ เจ้าสาวจะเลือกหอมตรงไหนก็ได้นะต่ำกว่าคอก็ได้ไม่เป็นไรคนนี้ของเรา
อืม
โอเคอ่ะหนึ่งสองสามจุ๊บจุ๊บ ยังไม่ครบเลยเนาะหน้าผากก็ยังไม่ได้หอมเลยให้เลือกให้เลือกไม่แกล้งละจะหอมหน้าผากหรือหอมปากหรือตรงไหนก็ได้อีกสักคนละหนึ่งครั้งนะคะ
ช่างภาพอยากได้ปากนะครับ ใจเย็น
โอ้ไม่เป็นไรอยากดูไม่ได้เห็นมานานแล้วเนี่ย <laughs> อ่ะอีกสักรอบนะคะหนึ่งสองอ้าวสองครึ่ง เอาเถอะไม่แกล้งนะเจ้าสาวหอมจะได้เท่ากันเนาะอันหนึ่งสองสามจู โอเค ไหนๆก็ขึ้นมาแล้วขอบคุณแขกหน่อยนะคะวันนี้ต้องบอกว่าเขามาด้วยใจจริงๆเลยนะคะอ่ะขอบคุณแขกผู้มีเกียรติหน่อยค่ะ อย่าเกี่ยงกันอย่าเกี่ยงกัน อ่ะอ่ะ
ขอขอบคุณ
เอาไม้ใกล้ปากนิดนึงจ้ะโอเค
ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่มางานแขกทุกคนครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก
เจ้าสาวไม่พูดให้เจ้าบ่าวเป็นตัวแทนนะคะอ่ะเดี๋ยวคู่บ่าวสาวของเราจะไปร่วมถ่ายรูปกันต่อก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะจะร้องเพลงไหมคะไม่พูดแต่ร้องเพลงไหมคะไม่ร้องนะจ๊ะ เอาเขาขอเจ้าบ่าวร้องเพลงทำไงดี พันหนึ่งเหรอพันหนึ่งเหรอเจ้าบ่าวพันหนึ่งพันอ๋อไม่ใช่หูไม่ดีโอเคเจ้าบ่าวขอสักเพลงได้ไหม เอาฟักตังค์แล้วนะเจ้าบ่าวอ่ะอ่ะ พี่คะเจ้าบ่าวไม่ร้องนักร้องร้องได้ป่ะพี่เอาห้าร้อยพออ๋อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเอาครึ่งเพลงก็ได้ค่ะไม่ต้องทอนรับตังค์ไปก่อน
ไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมร้องไม่ค่อยเป็นนะพี่
อ่ะเจ้าบ่าวจะร้องเพลงคนสุดท้ายแต่ร้องไม่ค่อยเป็นต้องช่วยกันนะจ๊ะโอเค ต้องร้องรับตังค์ไปแล้ว เห็นอยู่นะเนี่ยเก็บใส่กระเป๋าแล้วเนี่ยดูพับแน่นเลยนะคะกลัวโดนทวงคืน ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเจ้าบ่าวไม่เคยร้องนะคะแต่เจ้าบ่าวว่า เพื่อสิ่งนี้ทำได้ ช่วยหน่อย
เอาเลย เคย มาก่อน ไม่เคยออก
เจ้าสาวมายืนให้กำลังใจหน่อยเร็ว เป็นกำลังใจหน่อยแล้ว เดี๋ยว
จะมีใครๆมากมายคุ้นเคย
ไปเกาะแขนเอาไว้ค่ะไปไปเก็บตังค์ไว้ค่ะ
แต่ไม่เคยมีใครอย่างเธอ
ช่วยร้องหน่อย
ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง ว่าเธอมีความหมายเพียงใด
โอ้คุณพ่อร้องได้
กับคนที่ใจ
รักเธอ ฉันได้บอก
กับเธอหรือยัง
จากวันนี้และทุกเวลา จะมีแต่คำว่ารักเธอ จากฉันคนเดิม จะรักไม่เปลี่
น จะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคนไหนไหน จากนี้คือเธอ จากนี้จนวันตาย เธอคือสุดท้ายของทั้งชีวิตและหัวใจ จะพูดถึงว่าไม่มีรางวัลเลยคือเจ้าบ่าวให้แม่พ่อพ่อเจ้าสาวไม่ให้ มันลำเอียงนะคุณ ขอเบอร์ ฉันคนเดิม จะรักไม่เป็น จะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคนไหนไหน จากนี้คือเธอ จากนี้ จนวันตาย เธอคือสุดท้ายของทั้งชีวิตและหัวใจ ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง ว่าเธอมีความหมายเพียงใด กับคนที่ใจมันด้านชา ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง จากวันนี้และทุกเวลา จะมีแต่คำว่ารักเธอ จากฉันคนเดิม จะรักไม่เป็น จะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคนไหนไหน จากนี้คือเธอ จากนี้จนวันตาย เธอคือสุดท้ายของทั้งชีวิตและหัวใจ ไม่ว่าวันไหนไม่ว่าเมื่อไหร
ฉันรักเธอ
ขอเสียงปรบมือให้คุณพ่อและคู่บ่าวสาวด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลย จะจับมือศิลปินมันก็ยากอย่างนี้นะคะ ร้องอีกไหมคะอ๋อพอแล้วนะคะพอแล้วนะคะ เจ้าบ่าวมีเพื่อนคนไหนที่ร้องเพลงเก่งๆเรียกมาหน่อยเร็ว สักคนสักคนจะได้สนุกสนานกัน ใครนะคะ ปั๊มปั๊มเหรอคะ ตามคุณตามคุณตาม อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เจ้าบ่าวของเราจะไปร่วมถ่ายรูปนะคะเดี๋ยวเชิญคุณตามเลยค่ะคุณตามค่ะ ถ้าคุณตามไม่ขึ้นมาเจ้าบ่าวไม่ลงนะคะอ้าว คุณตามบอกเจ้าบ่าวยืนอยู่ตรงนี้แหละนะ <laughs> คุณตามคุณตามเชิญหน่อย อ่ะขอบคุณเจ้าบ่าวมากนะคะเดี๋ยวเจ้าบ่าวไปถ่ายรูปกับเพื่อนๆนะคะอ๋อคุณตามคนนี้นี่เองที่คอยเดินเอารางวัลมาให้เรานี่เองนะคะ โอ้โหนอกจากใจดีแล้วเพิ่งจะรู้ว่าหน้าตาก็ดีมากด้วยนะ <laughs> คุณตามค่ะบันไดอยู่ข้างหน้าขึ้นไหวไหมเนี่ย จะลงคลองไหมเนี่ย น่าจะต้องขึ้นทางนี้หรือเปล่าคะ ตกลงคุณตามจะไปเข้าห้องน้ำหรือเปล่าคะไม่แน่ใจ เออน้องนุพาคุณตามขึ้นมาหน่อยค่ะแล้วก็ก็มายืนประคองคุณตามด้วยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวน้องอยู่เป็นเพื่อนได้นะคะ โอเคเดี๋ยวเขาขอ ขอขอนึกสักครู่นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาร้องให้ทุกคนได้ฟังนะคะ
จริงๆคุณตามร้องทุกแนวแต่ว่าเมาอยู่นิดนึงขอคิดเพลงก่อนนะคะ
ไม่ได้เมาแค่ไม่เหมือนเดิมอย่าไปอย่าไปว่าเขาเขาไม่ได้เมาเขาแค่ไม่เหมือนเดิม
ไม่เหมือนเดิมนะคะ เอางั้นเดี๋ยวเรามอบเพลงให้เจ้าภาพแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาในวันนี้นะครับ
โอเค มอบเพลงนี้ให้กับทุกท่านที่มางานนี้เนาะ
เจ้าภาพแล้วก็ทุกท่านเลยนะคะอ่าทุกคนช่วยกันปรบมือสนุกสนานด้วยนะคะขอให้รวยทุกคนนะ
จงเจริญ คิดทองให้ได้ทอง คิดเงินให้ได้เงิน ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ ใครมีเท่าไรมีเท่าไรก็มีเท่าไรไม่ต้องคว้าสักแดงสักบาทเอาหัวใจมาก็พอไม่ต้องรอก็ขอประกาศว่างานนี้ของฟรีแน่นอนให้เจ้าภาพจงเจริญคิดทองให้ได้ทอง
คิด
คิดเงินให้ได้เงิน
ขอให้ทุกท่านจงเจริญ
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ รินรินเข้าไปรินเข้าไปก็รินเข้าไปให้มันครบครบคนครบครัน
เดี๋ยวจบเพลงนี้คุณตามจะขึ้นมาร้องแล้วนะคะ
รินหัวใจมาให้กันรินดวงใจของกันและกันรินให้ความสัมพันธ์ยืดยาวให้เจ้าภาพจงเจริญ
คิด
คิดทองให้ได้ทอง
คิด
คิดเงินให้ได้เงิน ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
พี่หนูไม่ถ่ายรูปอ่ะ
อ่ะคนไทยด้วยกันผูกพันแน่นหนามาถึงเรือนมาเยือนถึงถิ่นเราต้องกินด้วยกันสักมื้อ คนไทยด้วยกันผูกพันแน่นหนามาถึงเรือนมาเยือนถึงถิ่นมันต้องกินด้วยกันสักแบบเขมรกับยวนกับลาวข้ามาบ้านเราเราเลี้ยงดูอย่างดี รินรินเข้าไปรินเข้าไปก็รินเข้าไปให้มันครบครบคนครบครัน รินหัวใจมาให้กันดื่มดวงใจของกันและกันดื่มให้ความสัมพันธ์ยืดยาว
ขอให้ทุกท่านจง
ให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดทองให้ได้ทอง คิดเงินให้ได้เงิน
ขอให้
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดเงินให้ได้ทองคิดทองให้ได้เงิน ขอให้เจ้าภาพจงเจริญให้เจ้าภาพจงเจริญคิดเงินให้ได้ทองคิดทองให้ได้เงิน
ขอให้เจ้าภาพจงเจริ
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
ญ พี่เขาได้เพลงแล้วนะคะ โอเค
ได้เพลงแล้วใช่ไหมครับมาเลยครับ
อ่า ขอเสียงปรบมือให้กับคุณตาลด้วยน้องนุต้องอยู่ประคองด้วยนะคะ
น่าจะเป็นคนที่ร้องเพลงเก่งที่สุดในย่านนี้แล้วนะครับแต่ตอนแรกถามเขาบอกเขาร้องไม่ร้องไม่เป็นนะ เอาพี่ขึ้นมา
ต้องขึ้นทางนี้ค่ะขึ้นทางนี้ นุนุประคองเลยนะ บรรยากาศงานในวันนี้นะคะ
เอาเป็นกำลังใจให้นะครับเสียงปรบมือหน่อยนะครับ
เป็นทุ่งนา
นี่คือยืนเซแล้วนะครับเพื่อน
ทุ่งนาค่ะ ขออนุญาตบายบายทานข้าวก่อนนะคะ